โอ้ยปวดฉี่
แม่
เอ้าแอนมาพอดีเลยลูกแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ ฝากร้านน้ำเด้อ
ได้แม่
เอ้าก้าวเดินเร็วๆหน่อยสิ
เออ โหโม มาสมัครงานโมมาคนเดียวไม่ได้หรอ
นี่มาด้วยกันก็ดีแล้วมาสมัครงานที่นี่ทิ้งไว้เผื่อเขาจะเรียก ตำแหน่งอื่นก็ยังดีตกงานอยู่แล้วยังจะเรื่องมากอีก
ก้าวไม่อยากทำงานแบบนี้นี่โม ดูแล้วมันต้องตากแดดตากฝนด้วยอ่ะ เข้าใจปะ
เนี่ยก็เลือกงานแบบเนี้ยถึงไม่ได้งานสักที ออกมาสมัครด้วยกันก็ดีแล้วอยู่บ้านก็นั่งกินนอนกินเฉยๆ
เออ หิวอ่ะ ออกตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
โอ๊ยจะบ่นอะไรเนี่ยโมก็ยังไม่ได้กินเหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ย ไปกินร้านนู้นปะล่ะเห็นมีร้านอยู่อะ
ไหนร้านอะไรอ่ะ ส้มตำเหรอ โอ้ไม่เอาเหม็นปลาร้า
อย่าเรื่องมากหน่อยเลยนะ แถวนี้ก็ไม่เห็นจะมีสักร้านหนึ่งเนี่ยกินร้านนี้ไปเถอะมื้อเดียวฝืนๆกินไปเถอะ รำคาญเรื่องมาก
กินก็กิน
หวัดดีจ้า รับอีหยังดีจ้าตำป้าตำแตงตำทั่วมีเมิดไก่ย่างกับมีจ้า ฮ้อนๆเลย
มันนอกเหรอ ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่แม่ค้า ช่วยพูดภาษาคนหน่อยได้ไหมจะได้ฟังออก
เอ้า ที่เขาบอกกับภาษาคนเด้ อ่ะ ก็ที่มีอะค่ะก็จะเป็นไก่ย่างส้มตำตำปูปลาร้าตำถั่วตำแตงค่ะรับอะไรดีคะ
ก็แค่เนี้ย ก้าวกินอะไรอ่ะ
อืม ฉันไม่เอาส้มตำนะ เอาไก่ย่าง ก็ข้าวเหนียวห่อนึง รอที่โต๊ะนะ
งั้นฉันเอา ตำปูปลาร้าขนมจีนแล้วก็ไก่ย่างกับข้าวเหนียวแล้วกันไปรอที่โต๊ะนะ
จ้า
โม มันจะกินได้จริงๆหรอ ดู สกปรกไม่น่ากินเลยอะ
ฝืนๆกินไปเถอะแถวนี้ไม่มีอะไรให้กินแล้ว
นี่โมแน่ใจแล้วเหรอจะมาสมัครงานที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิ บริษัทก็ดูดี ทำไมปล่อยให้คนเอาของมาขาย เสียภาพลักษณ์หมด แล้วของที่เอามาขายเนี่ยก็ มันนอกมันนอก
เออ จริงด้วย สงสัยคนแถวนี้จะมีแต่พวกบ้านนอก ก็เลยมีของแบบนี้ขาย
โหโมถ้าเราทำงานที่เนี่ยเราไม่ต้องกินส้มตำไก่ย่างทั้งปีเลยเหรอ
โอ๊ยไม่หรอก ถ้าเราได้งานที่เนี่ย เราก็ไปหาร้านกินข้างนอกก็ได้
เออ
นี่ค่ะ
เอ้าโม สั่งส้มตำมาด้วยเหรอ ไม่น่ากินเลย ดูสกปรกยังไงไม่รู้แหวะ
หรอ
ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกค่ะ ร้านนี้เขาสะอาด เชื่อใจได้ แล้วก็ขายที่นี่มานานแล้วด้วย ไม่เคยมีใครกินแล้วปวดท้อง
เออ ขอโทษนะคะ ถ้าดิฉันไม่ได้ถามเนี่ย กรุณาอย่ายุ่งข้ามโต๊ะ
ขอโทษนะคะ ฉันแค่บอกเฉยๆ พอดีกลัวแฟนคุณไม่กล้าทานนะคะ
จะกล้าหรือไม่กล้ากินเนี่ยมันคือเรื่องของผม คุณไม่ต้องมาบอกผมหรอก เอ๊ะ แต่แปลกนะ หน้าอย่างคุณ ไม่น่าจะมากินอาหารแบบนี้นะครับ มัน ดูไม่เหมาะกับคุณเลย
ทำไมเหรอคะ ต้องหน้าตาแบบไหนเหรอ ถึงกินอาหารแบบนี้ได้อะ
อืม แบบเนี้ย
ขอโทษนะคะ ฉันฟังมานานแล้ว การบริการที่ดี เราไม่ควรเถียงกับลูกค้า แต่ในเมื่อลูกค้าไม่มีมารยาทนิสัยต่ำตม พูดจาดูถูกเหยียดหยาม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบริการลูกค้าแบบนั้น
นี่ แต่ฉันมีตังค์จ่ายกันนะ
มีตังค์จ่ายแล้วยังไงอะคะ คุณจะเที่ยวดูถูกดูแคลนใครแบบนี้ก็ได้เหรอคะ ฮะ มีการศึกษาซะเปล่า ไร้สมอง
เฮ้ย
นี่แกว่าฉันเหรอ
โม น้องกองกินมาแล้ว
ก้าว นี่มันอะไรเนี่ยเลอะหมดแล้วเนี่ย
หืม ยังเหม็นเลย
เหม็นหมดเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันไปล้างก่อนนะเฮ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าฉันได้งานที่นี่เมื่อไหร่นะฉันจะหาทางให้แกไม่ได้ขายที่นี่
สมน้ำหน้า
หืม ก้าวคราวหลังทำอะไรคิดหน่อยนะ เหม็นมากเลยเนี่ย
เออ อืม
ขอโทษนะคะ คุณพิติกับคุณ สุภัสรา
ครับ
ค่ะ
โลกมันกลมจังเลยนะคะ คุณสองคนเองเหรอคะ ที่จะมาสมัครงานที่นี่ บังเอิญจังเลยนะคะ พอดีฉันเป็นหัวหน้า HR ที่นี่อะค่ะ พฤติกรรมของคุณสองคน มันเป็นภาพที่ฉันจำไว้หมดแล้วค่ะ
เรื่องเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเราสองคนได้รับกรรมไปแล้วนะคะ อย่าถือสาเลยค่ะ
ใช่ครับ เราสองคนโมโหหิวไปหน่อยอะครับ ต่อไปจะไม่ให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่ขาดคนไม่ใช่เหรอคะ รับเราสองคนไว้พิจารณาเถอะนะคะ
นะครับ
แอน ไปโหลดเดี๋ยวแม่เก็บเอง
จ้าแม่ข้าสั่นเดี๋ยวแอนไปสมัครงานก่อนเด้อ เดี๋ยวมาซอยเก็บร้านเด้อแม่
เออโชคดีนะลูก
นะครับ
อ้าว แอน
คุณปัด
ทำไม วันนี้แต่งตัวแบบนี้เนี่ย
อ๋อ ดิฉันจะมาสมัครงานเป็นผู้จัดการที่นี่อะค่ะ
จริงสิ แล้วแอนเรียนจบแล้วเหรอ
เพิ่งจบมาหมาดๆเลยค่ะ พอได้วุฒิแอนก็มาสมัครเลยอะค่ะ
โห ทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ
คือแอนไม่อยากใช้เส้นสายอะค่ะ แอนอยากให้คุณป่านเห็นความสามารถของแอนจริงๆอะค่ะ
ฉันเล็งเธอมานานแล้ว ฉันก็กะจะถามเธอว่าเรียนจบหรือยัง จะได้มาทำงานด้วยกันสักที
ค่ะ
ขอโทษนะคะ คุณสองคน ตอนนี้ฉันได้ผู้จัดการใหม่แล้วค่ะ ขอบคุณคุณสองคนมากนะคะ ที่เสียสละเวลามาสมัครที่นี่
เออ ไม่ดูผลงานของเราสองคนก่อนเหรอคะ
อ้าว ก็เห็นไปแล้วนี่คะเมื่อสักครู่นี้ แอน ไปคุยรายละเอียดกับฉันที่ห้อง
ได้ค่ะ คนมันนอกได้งาน
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่น
ไม่ได้อยากทำเลยงานเนี้ย
โอ้โห นี่คือสะใจแล้วใช่ไหมที่ได้มาทำงานเนี่ย
ดีแล้วให้มันได้ไปเถอะ
นี่
มีแต่คนมัน
นี่ เมื่อกี้เธอยังที่จอดรถฉันอะ ฉันกำลังจะถอยรถเข้าอะแล้วเธอก็ปาดเข้าไปหน้าด้านเลยอะ ฉันวิดีโอคอลประชุมงานไม่ทันนะ
เดินทางไม่คำนวณเวลาเผื่อเอง มันเป็นปัญหาคุณ ไม่ใช่ปัญหาฉัน
อ๋อเหรอ ประชุมไม่ทันคือปัญหาของฉัน
เฮ้ยนั่นมันแก้วฉันนะ
เอาคืนไป
โอ๊ย
เอ้า อะไรของเขาวะน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันถึงร้านอาหารแล้ว งั้นไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันละกัน วันนี้ฉันมาเที่ยว แต่ว่าฉันน่ะอยากให้แกอยู่เป็นเพื่อนไง เออเนี่ยฉันถึงร้านอาหาร ถ้าวันนี้แกว่างอ่ะ เราก็ได้มาด้วยกันแหละ โอ้ฉันต้องมาคนเดียวเลยเนี่ย
จอดเฉย อะไรวะเนี่ยมัวแต่คุยโทรศัพท์ โอ๊ย
เออน่าแกเรื่องแค่นี้เอง ฉันจัดการเอง แกก็อย่าไปซีเรียสอะไรนักหนาสิ
นี่ เมื่อกี้เธอยังที่จอดรถฉันอะ ฉันกำลังจะถอยรถเข้าอะแล้วเธอก็ปาดเข้าไปหน้าด้านเลยอะ
อะไรกันคุณ พูดจาดีๆก็ได้
ทำไม ก็ฉันจะพูดแบบเนี้ย คนอย่างเธอขยะสังคม เธอไม่เห็นหรอ ว่าฉันเปิดไฟกระพริบก็เลยจอดอะ
เออฉันไม่เห็น ก็ถ้าฉันเห็นฉันก็จะไม่จอด
ใช่สิ จะไปเห็นได้ไง ก็หมดแต่คุยโทรศัพท์เนี่ย
ฉันจะคุยโทรศัพท์หรือไม่คุยมันก็เรื่องของฉัน คุณเกี่ยวอะไรด้วยอะ
ทำไมจะไม่เกี่ยว เธออะทำให้ฉันไปจอดรถไกล แล้วกว่าฉันจะเดินมาถึงร้านอีก ฉันวิดีโอคอลประชุมงานไม่ทันนะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ เดินทางไม่คำนวณเวลาเผื่อเอง มันเป็นปัญหาคุณ ไม่ใช่ปัญหาฉัน
อ๋อเหรอ ประชุมไม่ทันคือปัญหาของฉัน
เฮ้ยนั่นมันแก้วฉันนะ
แก้วเธอเหรอ เอาคืนไป
โอ๊ย นี่คุณทำอะไรเนี่ย ฉันเปียกหมดแล้วนะ นี่มันจะมากไปแล้วนะ แค่เรื่องจอดรถอะทำไมต้องทำกันขนาดเนี้ย ฉันจะถ่ายรูปคุณไปประจาน คนสวยใจดำ
กลัวที่ไหน เชิญ
คุณทำให้ฉันเสียหาย ฉันจะแจ้งความ
เอาสิ
แจ้งความ
มันจะมาทะเลาะกันตอนนี้วะ
แต่แค่เรื่องที่จอดรถมันบ้าไปแล้ว
ไปเถอะไร้สาระเสียงนกเสียงกา
เออไปเถอะมัวแต่ดูคนทะเลาะกันเสียเวลาทำมาหากิน
เออไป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 
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เปียกไปหมดเลย ขอโทษนะคะ
อะไรของคุณเนี่ย
เออคือว่า
เฮ้ย วันนี้น่าจะหาเงินได้ไม่ยากว่ะ
วันนี้แกตาม
จัดการเลย
เออ แต่งานหน้าต้องแกนะเว้ย
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแต่วันนั้นฉันรู้สึกว่าแกไม่ได้ฝากอะไรไว้ที่ฉันเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยไงบ้างวะ
เรียบร้อย
โห ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่อ่ะ หนูคงแย่แน่เลย ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างกับพวกโจรใจบาป ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่มากจริงๆนะคะ
นี่น้อง ไปไหนมาไหนคนเดียวอะระวังคนรอบข้างบ้างนะ พี่เห็นเราคุยโทรศัพท์แต่จอดรถแล้ว
หนูขอโทษจริงๆค่ะ ต่อไปนี้หนูจะระวังให้มากขึ้น แล้วก็คุยโทรศัพท์ให้น้อยลง
เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ย สมาธิอะมันจะหายไปครึ่งนึงเลยรู้ไหม
ค่ะพี่ ยังไงก็ขอบคุณพี่จริงๆนะคะ
เฮ้ย เสียเวลามากเลย นั่งเฝ้าตั้งนาน
นั่นดิ
อุตส่าห์เจอเหยื่อ ไม่งั้นนะ เราได้กระเป๋านางนั่นมาแล้ว
ไปเถอะเสียเวลา
ไป